บางครั้งก็ฝันว่าอยากจะเป็นเจ้าหญิงในนิยาย
ถ้าอย่างนั้นนะครับผมอยากให้คุณได้ไปลองสัมผัสแล้วอยู่โรงแรมหรูโรงแรมนี้บอกเหมือนปราสาทในเทพนิยายครับน้องหญิง
อืม ค่ะ อืม
สวัสดีค่ะพบกับแพรในช่วง ไฮโซ Happenings นะคะ และในช่วงนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารกันในแวดวงไฮโซและ Celebrities ทั้งในและต่างประเทศเช่นเคยค่ะ มากันที่บาร์ใหม่อีกแล้วนะคะ โอ้โห ช่วงนี้นำเสนอบาร์หรูหรามากมายทั่วกรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะจะมาเสนอลาชอมปันนะคะ ซึ่งก็เป็นแชมเปญบาร์ใจกลางกรุงเทพเลยล่ะค่ะ เรียกว่าตอนนี้นะคะ ยุคของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆกำลังเฟื่องฟู แม้แต่สำหรับคนที่มีไลฟ์สไตล์และคนที่ชอบรสนิยมแบบ sophisticated โดยทางศูนย์การค้าเกสรค่ะได้รังสรรค์ประสบการณ์ไลฟ์สไตล์บาร์ครั้งใหม่ ผ่านการสะท้อนรสนิยมแห่งความสุนทรีโดยเครื่องดื่มสุด Luxury ระดับ World Class กับแชมเปญบาร์ใจกลางกรุงเทพ แห่งแรกในประเทศไทยเลอชอมปัน ท่ามกลางบรรยากาศความเป็นส่วนตัวด้วยสไตล์การตกแต่งภายในแบบ casual luxuries นะคะ แล้วก็แชมเปญสุด luxuries ของที่นี่อย่างโมเอชองดอง แชมเปญชั้นนำสัญชาติฝรั่งเศสที่ครองใจนักดื่มแชมเปญรสนิยมหรูทั่วทุกมุมโลกเลยล่ะค่ะ โดดเด่นด้วยความพิถีพิถันในกระบวนการผลิตและประวัติศาสตร์ที่สืบทอดกันมายาวนานถึง สามร้อย ปี ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ซึ่งความพิถีพิถันของการรักษามาตรฐานความเป็นเลิศทำให้รสชาติของแชมเปญโมเอชองดอง ยังคงได้รับความนิยมในหมู่พระราชวงศ์และชนชั้นสูงทั่วโลกถึงปัจจุบัน และยิ่งเพิ่มความคลาสสิกที่เสิร์ฟพร้อมแก้วสีทองอร่ามดึงดูดสายตาด้วยล่ะค่ะ
Don't you mind people grinning in your face? Don't mind people grinning in your face.
ก็วันนี้นะครับเป็นงานเปิดร้านเลอชอมปานนะครับเป็นแชมเปญบาร์แห่งแรกในเมืองไทยอย่างแท้จริงนะครับด้วยคอนเซปต์ที่อยากนำเสนอ casual luxury ให้กับคนเมืองกรุงนะครับคนรุ่นใหม่ที่สามารถดื่มด่ำกับเครื่องดื่ม luxury ระดับ world class นะครับในราคาที่น่าสนใจเอาพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับแล้วก็อยากให้อยู่ในใจกลางเมืองอย่างนี้ที่ทุกคนไปมาสะดวกนะครับก็จริงๆแล้วอย่างแชมเปญนะครับอย่างตัวโมเอตชองดองเนี่ยครับก็มีมาสามร้อยกว่าปีจากประเทศฝรั่งเศสเป็นเครื่องดื่มที่ได้รับการนิยมทั่วโลกนะครับแม้กระทั่งใน ออสการ์โกลเด้นโกลบก็ต้องใช้เสิร์ฟนะครับมันเป็นเหมือนประเพณีที่นำเสนอตัวแทนของการเฉลิมฉลองนะครับแห่งความสำเร็จซึ่งเราคิดว่า moment อย่างนี้สามารถเกิดได้ทุกวันก็เลยอยากให้ ด้วยราคาภาพลักษณ์และสถานที่เนี่ยเข้าถึงง่าย เราพยายามดูอย่างที่หนึ่งนะครับ เราพยายามเลือกแบรนด์ที่ต้องเป็น world class และเป็น luxury ระดับ world class จริงๆ สอง ก็คือ หนึ่ง ต้องได้ขึ้นชื่อเรื่องของคุณภาพของรสชาตินะครับ แล้วเขาก็มีการพัฒนาสร้างสรรค์ มี heritage คือมีพื้นภูมิจากประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับ ก็จะอยู่ที่ร้านเรานั่นคือเหตุผลในการเลือกเป็นหลักครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยคอนเซ็ปต์ของ Luxury Drink ระดับ World Class เราก็จะมีพวก Single Malt นะครับ หรือแม้กระทั่ง Limited Edition จากแบรนด์ต่างๆ อย่าง Johnnie Walker อย่างเมื่อกี้ที่ผม mention ไป ก็จะเป็น Limited Edition ซึ่งไม่มีขายที่อื่นนะครับเป็นเวอร์ชันฮกลกซิลเป็น Three God of Wealth หรือจะเป็นรุ่น Private Collection ซึ่งก็หาซื้อในเมืองไทยที่ไหนไม่ได้เช่นกันครับ
นักดื่มทั้งหลายนะคะ ก็ไปลิ้มลองกันได้เลยนะคะ ที่ศูนย์การค้าเกสรค่ะ